เสียงเพลงก็คือเวทมนต์
เวทมนต์เหรอ ก็จริงแฮะ บางทีฉันอาจจะต้องมนต์อะไรบางอย่างเข้าให้จริงๆละมั้ง ถึงได้เริ่มเชื่อว่าแม้แต่ตัวฉัน ก็ยังมีคุณสมบัติมากพอที่จะปกป้องแสงของดวงดาวด้วย <laughs>